ต้มโค่น
ครับผม
คุณพ่อไสวจะไปจัดถวายหลวงปู่ด้วยก็ได้แล้วแต่
ครับผมครับ
อันนี้ก็ไข่ต้ม
ครับสวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านทุกคนเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับ FC ครับเมื่อนี้กะมาหาคุณพ่อเส็งนะครับเนาะมาคุณพ่อเส็งสิเดฝากของไปทำบุญกับปู่ปรากฏเช่นเคยครับ FC ครับสิบคงสิเป็นข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มต่างๆ แล้วก็พร้อมกับรวมเป็นผ้าป่ากับ FC นะครับเนาะถวายผ้าป่าไปนิดๆหน่อยๆครับจาก แอดกะได้ เป็นกองไว้กองหนึ่งครับ200กว่าบาทนะครับเนาะ260 บาทเฮ็ดกองไป ถวาย ให้ปู่ปรากฏนะครับเพื่อให้เพิ่นใส่ตามอัธยาศัยเนาะครับออกพรรษาคือสิบ่มีผู้ใดมาหาเพิ่นครับ FC ครับแอดก็เลยว่า ได้เว้าไว้แล้วเนาะครับเนาะก็เลยทำตามเจ้าของเว้าไว้ครับ FC เพราะว่าสิบ่ได้ให้เสีย อัน บ่ให้การเสียสัตย์วาจาที่เจ้าของลั่นวาจาไว้เนาะครับเนาะ FC ครับ FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นเนาะครับเนาะ กับมื้อนี้ก็ สิได้ทำเป็น หวยสูตรคุณพ่อเส็งพร้อมครับ พ่อไก่ชนนะครับเนาะสูตรลับจากกองครับ FC ครับก็ สิได้ฟังจากปากคุณพ่อเส็งคุณพ่อเส็งก็กำลังเดินทางมานะครับเนาะออกจากตลาดเดี๋ยวนี้อยู่ในตลาดครับ FC ครับเพราะว่าคุณพ่อเพิ่นก็ทำการค้าขายไข่สดนะครับเนาะ เพิ่นก็บ่ค่อยมีเวลา ได้สัมภาษณ์เพิ่นครับ FC ครับก็เลยเอาแบบรวบรัดตัดตอนไปเลยนะครับเนาะว่าเพิ่นเอาของมาฝาก แอดก็สิได้สัมภาษณ์เพิ่นไปพร้อม พอได้ให้ฮู้ว่าคุณพ่อเส็งเพิ่น เพิ่นได้ทำบุญทำกุศลนะครับเนาะ นะครับอันนี้ก็คือชาวตลาดเพิ่นหลายคนนะครับเด้อเข้ามารวมกันนะครับเนาะ หลายคน เพิ่นก็ได้ ร่วมบุญร่วมกุศลไปนำกันครับ FC ครับ ขอบคุณเพิ่นนะครับเนาะสวัสดีครับพ่อครับสวัสดีครับครับผมครับผมตรงนี้เลยคุณพ่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับอันนี้ก็เป็นของคุณพ่อไสว
ครับผม ครับผมครับ
แล้วแต่คุณพ่อไสวจะไปจัดก็ได้อันนี้มันจะมี
ครับ
ข้าวต้มโค่น
ครับผม
คุณพ่อไสวจะไปจัดถวายหลวงปู่ด้วยก็ได้แล้วแต่
ครับผมครับ
อันนี้ก็ไข่ต้มสุกแล้ว
ครับสุกแล้วนะครับเนาะครับผมครับอันนี้เป็นชาวตลาดของเพิ่นซอยกันนะครับเด้อผู้ละเล็กละน้อยนะครับได้น้ำดื่มได้ข้าวสารอาหารแห้งต่างๆไปถวายปู่เนาะครับเนาะ
ครับผม
FC ครับ ขอขอบคุณเพิ่นหลายๆที่มี
ตัว
จิตใจเมตตากุศล
คุณกาแฟกับเอาหน้ากับไอ้ เอาคาราบาวก็ได้สองขวด
ครับผม
อันนี้จะเป็นเงิน
โอ้ครับผม
พ่อไสวจะถวายเป็นพระป่าเนี่ยนะ
ครับผมครับผมครับ
ก็มันมีป่า ที่เขาทำด้วยจำนวนเงิน
ครับผม
1,000 2,000
ครับผมครับ
200 บาท
ครับผมสาธุสาธุอนุโมทนาสาธุบุญกับคุณพ่อนะครับเนาะ
ถวาย
คุณพ่อเส็งเป็นผู้ นำกองผ้าป่ามาร่วมกับแอดนะครับเพื่อถวายร่วมกัน ไปให้กับปู่เพิ่นนะครับเนาะให้ปู่เพิ่นใส่อัตยาศัยตามอัธยาศัยนะครับเนาะ FC ครับ ครับผมขอบคุณคุณพ่อหลายๆขออนุโมทนาสาธุบุญนำกันนะครับสาธุสาธุ
สาธุ
คุณพ่อ ที่ เป็นหวยของพ่อน่ะที่มาที่ไปนี่คือยังไงมั่งครับ
อ๋อ
ครับวันนี้ฝันดีไหมครับผม
ผมมันไม่ค่อยมีเวลานอนได้เต็มที่
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับครับผมนะ
เวลานอนไม่ก็ได้เต็มที่
เมื่อแลนอนก็ไม่ได้เต็มที่
ครับ
ก็เลยได้แต่คำนวณใช่ไหมครับ
มัน ไม่ฝันมีแต่คำนวณ
อ๋อครับผม
ก็ สูตร
ครับผม ครับ
ก็ทำมาก็เข้าบ้างถูกบ้างเนาะ
ครับผมครับผมครับ
แต่งวดนี้ก็ว่ามั่นใจนะ
มั่นใจใช่ไหมครับ
งวดนี้มั่นใจครับ
คุณพ่อมั่นใจตัวไหนมากที่สุดครับ
มั่นใจก็แต่ละ466ก็ละ
466ใช่ไหมครับ
ครับผมมั่นใจมากๆครับผม
ครับผมครับ
ครับผม
มั่นใจมากเลยเนาะ
ครับมั่นใจละ
ครับ ครับผมก็ ก็คงจะได้ต่อนี่เป็นถวายให้กับหลวงพ่อนะครับเนาะ ครับผมครับ
อันนี้ก็อันนี้นะคุณ
อนุโมทนาสาธุบุญครับผมสาธุสาธุครับ
อันนี้ก็ให้พ่อถวาย
ครับขอบคุณมากครับผมครับ
ครับผม อันนี้ผมมาตัง
ครับผมครับ ครับสวัสดีครับ
อันนี้ก็
ก็รับจากคุณพ่อเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะ
เนาะ
FC ครับแอดก็จะนำไปถวายให้กับปู่นะครับเนาะ เป็นส่วนร่วมคือคุณพ่อกับชาวตลาด
ครับ
กุดจับทุกคนนะครับเนาะ
ครับผมครับผม
ครับผมสาธุสาธุอนุโมทนาสาธุบุญครับผมครับ
สาธุ นังกรม
ขอบคุณคุณพ่อมากครับผมครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับFC ครับบัดนี้แอดกสิพามาเบิ่งสูตรของ พ่อไก่ชนนะครับสูตรลักไก่จากกองครับ FC ครับ เป็นสูตรของคุณพ่อเส็งหรือว่าพ่อไก่ชนนะครับเด้อ บางที่ของคุณพ่อนี่เข้า3ตัวโตดนะครับ FC ครับ3ตัวโตด ส่วนหลายนี่ ที่แอดมาทำคลิปของพ่อเส็งเพิ่นนะครับเนาะเพิ่นเข้า3ตัวโตดมา2เทื่อ3เทื่อครับ FC ครับแล้วก็มาเข้า2ตัว บนรางนะครับเนาะก็เป็น2ตัวบนราง แล้วก็งวดที่แล้วก็มาพลาดครับ FC ครับ พ่อเส็งเพิ่นว่าเนาะครับเนาะคันได้พลาด งวดหนึ่งแล้วงวด2เข้าต่อได้ครับ FC ครับงวด2ที่เข้าต่อสิเป็น3ตัวโตดนะครับเนาะงวด2มาเพิ่นว่า4 3งวดสิมาพลาดงวดหนึ่งจังซี่นะครับ FC ครับ เพิ่นก็ว่าเพิ่นก็บอกตามความจริงเว้าตามความจริงเนาะครับเนาะสิให้มันถูกตลอดมันก็เป็นไปบ่ได้เพิ่นว่าเนาะครับเนาะ FC ครับก็มี3ตัวโตด2ตัวตรง3ตัว2ตัวบนล่างนะครับ FC ครับ คือของคุณพ่อเส็งเพิ่นที่เป็นจังซี่มาตลอดนะครับเด้อเพิ่นบ่ว่าบ่มีผู้ใดเก่งดอกว่าซั่นว่าอันนี้บ่มีผู้ใดฮู้จักคนว่าซั่นคันเพิ่นฮู้เพิ่นก็ซื้อเอาแล้วว่าซั่นครับ FC ครับเพิ่นก็คำนวณตามตัวเลขให้เบิ่งเนาะครับเนาะ FC ครับ เว้าความจริง ดีที่สุดครับ FC ครับดีกว่าผู้อวดอ้างเนาะครับเนาะว่าเขามาตลอด เขามาตลอดเป็นปีๆ2ปีเป็น4ปี5ปีอีหยังเนาะครับเนาะอันนั้นเพิ่นก็ อันเพิ่นเว้าแต่ตอนเขาได้ครับตอนเพิ่นบ่เข้าเพิ่นก็บ่เว้านะครับเนาะ FC ครับที่จริงเพิ่นก็เฮ็ดมาหลายปีเพิ่นก็เป็นความจริงของเพิ่นล่ะครับแต่เพิ่นว่าส่วนหลายมันเข้านะครับ FC ครับ อาจจะมี เข้ามา7งวด8งวดสิมาพลาดงวด1 2งวดจังซี่นะครับแล้วก็เข้ามา2งวด3งวด4งวดก็สิมาพลาดงวดนึง ที่เป็นไปจังซั่นครับ FC ครับที่ เป็นว่า เอาเพิ่นเข้าๆหลุดๆนะครับเนาะตามปกติของหวยสูตรครับ FC ครับแต่ว่าส่วนหลายก็สิเข้าแต่ว่าก็สิเป็น สลับตัวแหน่จักหน่อยจังซั่นนะครับ FC ครับเอาบัดนี้แอดสิพามาเบิ่งหวยสูตรของ พ่อไก่ชนนะครับเนาะ พ่อไก่ชนคือเป็นของคุณพ่อเส็งนะครับเพิ่นให้แนวทางซื่อๆนะครับเด้อ FC ครับ เพิ่นให้แนวทางซื่อนะครับเนาะเพิ่นบ่ได้ สนับสนุนให้เล่นการพนันอีกอย่างอันนี้เป็นแนวทางสำหรับ คนที่มักที่ชอบนะครับ FC ครับเป็นมักเป็นชอบนะครับเด้อเอาแอดก็นั่งอยู่ในรถเนาะครับเนาะก็เห็นว่าสิให้ FC เบิ่งเอาวิเคราะห์ดีๆนะครับเด้อให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นครับ FC ครับ ไปเบิ่งตัวเลขที่คุณพ่อส่งมาให้นะครับ FC ครับ ครับอันนี้คือ ของคุณพ่อเส็งนะครับเนาะหวยสูตร พ่อไก่ชนนะครับเนาะ เลขหลักเพิ่นสิมี4679ครับ FC ครับ หลักมี4679นะครับเนาะ เพิ่นว่าเลขหลักเลขวิ่งนะครับ FC 3ตัว เต็งโต๊ดนะครับเนาะ FC ครับมี466 604และ98นะครับเนาะ649ครับ FC ครับคือเพิ่นวงกลมเอาไว้คือ604กับ649นะครับเนาะ ตัวรองเพิ่นคือ64446 466ครับ FC ครับ9698นะครับเด้ออันนี้ตัวรองตัวนี้ตัวรองตัวเน้นนะครับเนาะขีดเส้นใต้ไว้คือตัวรองตัววงกลมคือตัวเน้นครับ FC ครับ2ตัว บนล่างครับ FC ครับ2ตัวบนล่างมี40มี49นะครับเนาะแล้วก็มี66ที่วงกลมไว้ ตัวรองเพิ่นคือมี98กับ78ครับ FC ครับเน้น66ครับ FC ครับ ตัวเพิ่นเน้นนะครับ66นะครับเนาะ ส่วน59 69นี่ ก็มีสิทธิ์มาได้เบิดได้ครับ FC คือตอนนั้นก็คือกันนะครับเพิ่นบ่ได้ขีดเส้นใต้เอาไว้แล้วเพิ่นบ่ได้วงกลมเอาไว้ไปออกตัวบ่ขีดเส้นใต้ตัววงกลมก็มีครับ FC ครับตัววงกลมก็พลาดไปอันตัวเพิ่นมักเพิ่นชอบนะครับเด้อเพิ่นก็ว่าอยู่เนาะครับเนาะอัน เป็นการมักส่วนตัวของเพิ่นที่วงกลมไว้เห็นเป็นมักส่วนตัวแต่ว่าสีมักสีชอบ FC หั่นก็ให้ FC ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้ออันนี้เป็นเฮาก็มาวิเคราะห์เอาตัวเลขพ่อไก่ชนนะครับเนาะสูตรลักไก่จากกองครับ FC ครับ ก็คือเพิ่นเน้นให้เฮาบ่มักนำเพิ่นเฮาก็เอาตัวเพิ่นที่บ่เน้นก็ได้นะครับเนาะ FC ครับ เพิ่นพลาดมา งวดที่แล้วนะครับด้วย FC ครับพลาดมาเนาะครับว่างวดก่อนเพิ่นก็เข้า2ตัว งวดนี้ มาครับมาตามต่ออีกตัวเพิ่นมักเพิ่นชอบนะครับเนาะเพิ่นก็วงไว้ให้แล้วเรียบร้อยแล้วครับ FC ครับส่วน FC สิมักตัวใดก็ขึ้นอยู่กับ FC นะครับเด้อแต่แอดว่ามีมักบ่ แอดก็มีมักคือกันครับเพราะว่า มัก4994นี่แหละครับ FC ครับ แล้วก็60นะครับเนาะ60หรือ90ครับ FC ครับ นี่คือความมักความชอบ นะครับแต่ละคนมักชอบก็คือกันครับคันมักกะจัดคันขัดกะผ่านนะครับเด้อ นะอย่ามามักนำแอดครับ FC ครับให้มักเอาตามใจเจ้าของตัวที่แอดมักกะบางที่กับบ่เข้ากับมีนะครับนะ FC ครับ เพราะว่าเฮากับบ่ฮู้เฮามักซื้อนะครับ FC ครับ ส่วนว่าแอดซื้อลอตเตอรี่ไว้ตัวใด แอดซื้อลอตเตอรี่ไว้53นะครับเด้อ53ออกมาได้ใส่น้อง เนเมย ยิบให้ครับ FC ครับดึงให้3ใบมื้อนั้นเนาะครับเนาะ คือ งวดที่มันออก669น้องเมยก็ ดึงลอตเตอรี่ให้แอดคือ966นะครับเนาะเข้า3ตัวครับ FC ครับแต่ว่าเป็นตัวกลับ แอดกับบ่มีบุญวาสนาเนาะครับเนาะเพิ่นว่าบุญมีแต่กำบัง นี่คือบุญมีแต่กำบังแต่ว่าออกพรรษาลาพระเจ้าแล้วนะครับเนาะสิโศกสิมานบ่ก็ขึ้นอยู่กับบุญเฮาอีกล่ะครับ FC ครับ ขึ้นอยู่กับบุญเฮาอีกเนาะครับเนาะบ่ได้ขึ้นอยู่ว่ากับผู้อื่นผู้ใดครับคันบุญเฮามีนะครับซื้อตัว คิดอยากซื้อตัวนี้มันถูกมันก็ได้หรอกครับคันบุญบ่มีซื้อไปตลอดปีก็บ่เข้าเพิ่นว่า ซื้อเลขบ่ถูกซื้อลอตเตอรี่บ่ถูกมาได้10งวดแล้วว่าซั่นว่า ผู้บางคนซื้อถูกก็บ่ได้ครับ ก็ซื้อบ่กลับครับ FC ครับ <laughs> คือแอดแหละครับซื้อถูกบ่ตัว ซื้อถูกเบิดก็บ่ได้คือกันครับมันเป็นตัวกลับครับ FC ครับ ซื้อ206ซื้อ602บ่ครับมันไปออกตัวใดครับเลขหน้านั่นแหละครับคนว่าซื้อถือก็บ่ได้บุญมีแต่กำบังเฮาต้องสร้างบุญสร้างกุศลเอาไว้นะครับเนาะ เอาสารคลิปนี้ก็ขอมอบให้ FC ทุกท่านทุกคนให้มีแต่ความสุขความเจริญให้อายุวรรณะสุขะพละให้สมบูรณ์ด้วยรูปสมบัติทรัพย์สมบัติทุกทุกคนนะครับเด้อของคุณพ่อเส็งเนาะครับเนาะ เพิ่นก็บอกว่า FC ทุกท่าน นะครับเนาะที่ได้ติดตามขอให้โชคดีสาธุสาธุครับ FC ครับขอจบคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีงามๆครับ